สวัสดีครับห่างหายกันไปค่อนข้างนานนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับในการเพาะ ต้นอ่อนทานตะวันหรือทานตะวันงอกนะครับ เหตุผลที่หายไปไม่ได้ลงคลิปนะครับ ไม่ได้เพาะนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นแค่เรื่องของผมอยากจะรอ เมล็ดทานตะวันนะครับ ของล็อตใหม่คือปี 2565 นะครับฤดูในการเก็บเกี่ยวของเขานะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่นะครับ เริ่มต้นในการเพาะนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงปลายปีที่หายไปก็ไม่ได้ก็ทำอย่างอื่นเสริมอยู่ แต่ก็เรื่องของเมล็ดทานตะวันก็ ดูตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เสาะหานะครับ เมล็ดพันธุ์ที่คิดว่าได้มาตรฐานนะครับ อัตราการงอกสูงนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ นี่คือหน้าตาของ เมล็ดทานตะวันที่ผมได้มาเป็นพันธุ์ลายไทยนะครับ เป็นพันธุ์ลายไทยนะครับ ขนาดเม็ดก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็ ไซส์ประมาณกลางนะครับ ก็ไม่เล็กนะครับ เหมาะสำหรับการเพาะเลยแหละ ผมเคยเพาะ ของไซส์นี้มาแล้วค่อนข้างโอเคนะครับ ทีนี้เราจะมาดูเรื่องของตัวอัตราการงอกของ เมล็ดนะครับ ที่ผมได้มาว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเมล็ดตรงนี้บอกว่า ผม ซื้อมาค่อนข้างเยอะนะครับ ใครอยากจะขอแบ่ง ทักได้นะครับ ทักได้นะครับ ก็คือนะครับเราจะมาดูเรื่องของ อัตราการงอกนะครับ มาดูเทคนิคเรื่องของการ ล้างเมล็ดนะครับ การแช่นะครับ แล้วก็ มาดูว่ามัน เวลาเราบ่มไว้แล้วเขาจะงอกหรือโผล่งอกออกมา ได้ดีขนาดไหนนะครับ รวมถึงมาดูตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่การเพาะพอคุมแสงเสร็จปล่อยรับแสงแล้วก็ตัดดูซิว่า ผลของ ตัว เมล็ดทานตะวันนะครับ ของปี 2565 เนี่ยตัวที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ไปดูกัน ครับเรามาเริ่มต้น กระบวนการขั้นตอนแรกคือเรื่องของการ ล้างเมล็ดพันธุ์นะครับ ก่อนที่จะนำไปแช่นะครับ ต้องบอกก่อนเน้นย้ำอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ ว่าขั้นตอนในการทำต่างๆ ตรงนี้เนี่ยเป็นเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับ สมาชิกหรือท่านที่กำลังอยากจะศึกษาหรือมือใหม่จริงๆนะครับมือเก่าก็คือก็คงไม่ต้องแนะนำกันเนาะก็คงมีวิธีและขั้นตอนของใครของมันอยู่เนาะโอเคนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวเมล็ดพันธุ์นะครับ ที่เราจะทำการเพาะนะครับ ตรงนี้ จะเห็นได้ว่าผมจะ บ่มค่อนข้างน้อยนะครับ เนื่องจาก จะเป็นการเทสอัตราการงอกนะครับ เป็นการเทสอัตราการงอกนะครับ ก็เลยใช้แค่ 3 ขีดนะครับในการเทสนะครับ ในครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมาดูผลกันนะครับ ก็จะมีตัวเมล็ดพันธุ์นะครับ มีภาชนะไว้สำหรับล้าง ภาชนะสำหรับเปลี่ยนถ่ายขณะล้างนะครับ แล้วก็ผ้านะครับ เอาไว้สำหรับ บ่มหรือห่อตัวเมล็ดพันธุ์หลังจากเราล้างเสร็จแล้วเอาไปบ่มไว้เนาะเดี๋ยวค่อยไปดูขั้นตอนกัน กันต่อไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูการ วิธีการล้างกันเลยดีกว่า มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมานำมาฝากมานำเสนอกันด้วยนะครับ โอเค ไปดูกันเลย ทำไมเราต้องล้างเมล็ดพันธุ์นะครับ ก่อนที่จะทำการบ่มนะครับ แน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวเมล็ดพันธุ์ทานตะวันหรือเมล็ดพืชต่างๆนะครับ ในการเก็บเกี่ยว เขานอกจากจะเป็น จะมีเศษวัสดุนะครับ จากตัว ต้นของเขาเอง ตัวดอกของเขาเอง รวมถึง เมล็ดพันธุ์ที่เสียหายจากการเก็บเกี่ยวนะครับ เราจะพยายามมาออกให้ได้มากที่สุดนะครับ อาจจะไม่ 100% นะครับ เราพยายามมาออกให้มากที่สุดเพื่อนะครับ เพราะ กลุ่มที่มันเป็นเศษวัสดุพวกนี้นะครับ หรือเมล็ดพันธุ์ที่มันแตกหักนะครับ หรือ ไม่มีเปลือกอย่างเงี้ยนะครับ มัน ในอนาคตตอนที่เราเพาะนะครับ มันอาจจะส่งผลเรื่องของการทำให้เกิดเชื้อราเน่านะครับ เพราะว่าเขาไม่เจริญเติบโต เขาไม่งอกนะครับ เพราะนั้นมันอาจจะทำให้เกิดเรื่องของการเน่าแล้วก็ทำให้เชื้อราขึ้นได้นะครับ ก็ส่งผลสำหรับเรื่องของการเพาะแล้วทำให้ ส่วนใหญ่ในถาดเราจะเสีย เพราะฉะนั้น ทุกครั้งที่ผมจะทำการบ่มจะต้องทำการ ล้างก่อน หรือบางคนมีเวลานะครับ ก็คือนั่งคัดเลยนะครับ แต่ผมแนะนำว่าถ้าไม่มีเวลาก็ทำเหมือนผมก็ได้นะครับ ก็คือเอาเท่าที่ได้นะครับ ให้ได้เยอะที่สุดแล้วกันนะครับ โอเค เริ่มจากการ เอาเมล็ดพันธุ์ลงภาชนะเราเลยนะครับ ใส่น้ำลงไป นะครับ แล้วเวลาที่เราใส่น้ำลงไปแล้ว ส่วนใหญ่นะครับ เมล็ดพันธุ์มันก็จะ <laughs> มันอาจจะเป็นความรู้หรือว่า สิ่งที่ผมเข้าใจผิดมาโดยตลอดเหมือนกันนะครับ ว่าเมล็ดพันธุ์ไหนที่มันลอยขึ้น แสดงว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เสียนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เกือบ 100% มันลอยหมดเลย <laughs> มันอยู่ข้างบนหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นทฤษฎีที่ผมอันนี้อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะครับ ทฤษฎีที่ผมจำมาตั้งแต่เด็กนะครับ ก็ถือว่าผิดนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาล้างกันนะครับ ในการล้างก็จะต้องทำความสะอาดเขา คือ ลงแรงนิดนึงนะครับ แต่ไม่ต้องถึงกับแรงมากนะครับ ในการทำแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ น้ำนะครับ ซึมเข้าไปในส่วนเม็ดหรือเมล็ดพันธุ์ที่ เขาเรียกอะไรที่มันแตกมีรอยร้าวอะไรพวกนี้นะครับ น้ำเข้าไปแล้วเขาก็จะจมส่วนใหญ่เขาจะจมข้างล่างนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะจมอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้น แต่ถ้าแรกๆนะครับเขาก็จะลอยหมดนะครับ ทั้งเม็ดดีเม็ดเสียนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ ผมก็จะ ล้างจะเห็นได้ว่าน้ำเขาค่อนข้างดำเลยนะครับ ค่อนข้างดำ ถูประมาณนี้ ผมจะล้างประมาณสัก3น้ำก็พอนะครับ หรือถ้าใครมีเวลาก็ ล้างให้ดีเยอะที่สุดแล้วกันนะครับ ตอนนี้ไอ้ส่วนที่มันลอยๆอยู่ตอนนี้ เปลี่ยนภาชนะเลย นะครับ พอดีทำน้อยมันก็จะง่ายนะครับ แต่ถ้าทำเยอะๆนะครับ มันก็จะ ต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกัน จะเห็นได้ว่าโอ้น้ำเขาดำมากนะครับ เนื่องจาก เศษดินเศษฝุ่นนะครับ ที่ติดมากับ ตัวเมล็ดพันธุ์เขานะครับ ระหว่างการเก็บเกี่ยวนะครับ บางคนมีอุปกรณ์ที่ดีกว่านี้ก็คือ แต่ถ้ากรองนะครับ ก็คือช้อนเอาด้านบนเอานะครับ ไม่แนะนำให้กรองนะครับ ถ้ากรองแล้วคุณก็จะได้เศษวัสดุติดไปเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ เราจะสังเกตเห็นได้ว่า ด้านล่างนะครับ ที่มันจมอยู่เนี่ย หลังจากที่เราเอาเมล็ดที่มันลอยขึ้นไปข้างบนแล้ว มันจะเป็น เมล็ดพันธุ์ที่ไม่มีเปลือกนะครับ มันก็จะจม เพราะว่ามันหนักนะครับ มันอมน้ำแล้วมันก็จะหนัก หรือเป็นเมล็ดที่แตกแล้วโดนน้ำเข้าไปนะครับ แต่นะครับ ถ้าเราแช่ไว้นานๆนะครับ มันก็จะจมเกือบทุกเม็ดนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ใช้ได้ว่าอันไหนที่มันจมแล้วเป็นเมล็ดที่เสียเฉพาะประมาณสัก 3 4 5 นาทีแรกเท่านั้นนะครับ ถ้านานไปกว่านั้นก็คือจมหมดนะครับ จมหมดนะครับ โอเค อันนี้เราก็จะทิ้งเลยน้ำนี้ ทำอย่างนี้ซ้ำๆไปประมาณสัก3รอบนะครับ พอเราล้างน้ำสุดท้ายเสร็จเราก็เทน้ำเปล่าลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะแช่ไว้อย่างนี้เลยนะครับ แช่ไว้แบบนี้เลย ไว้ถ้าทำตอนเย็นนะครับ ก็แช่ไว้ทั้งคืนได้นะครับ หรือนับไปได้เลยประมาณสัก9ถึง12 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ ได้ แล้วเราก็จะ ไปบ่มอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณสัก5ถึง6ชั่วโมงก่อนที่จะทำการเพาะนะครับ ก่อนที่จะทำการหว่าน ลงที่ วัสดุเพาะของเรานะครับ วัสดุเพาะของเรา เพราะนั้นตอนนี้เราจะแช่ไว้ก่อนนะครับ เพราะนั้นแช่ไว้ค้างคืนได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มีน้ำเอาน้ำให้ท่วมนะครับ น้ำให้ท่วม ก็จะมีบางส่วนที่มันจะ จมลงไปก็ไม่เป็นไร เพราะเราล้างเสร็จแล้วตอนนี้เราเอาหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดที่ลอยอยู่ด้านบน หรือว่าตัวที่จมอยู่เราจะเอาหมดเลยนะครับนั้นเราตัดภาพไปที่การ บ่มเลยแล้วกันนะครับ ขั้นตอนในการบ่มเลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่เรา แช่เมล็ดไว้เรียบร้อยนะครับ ค้างคืน1คืนเสร็จเราก็จะเตรียมผ้าเอาผ้าไปชุบน้ำมานิดนึงปั้นให้หมาดนะครับ เตรียมกับใส่วัสดุนะครับ แล้วเราก็ เก็บเมล็ดของเรา ใส่ที่ผ้าได้เลยนะครับ กับวัสดุของเราได้เลย เดี๋ยวเราจะเอาไปบ่มต่อนะครับ แล้วเราก็จะทำการห่อนะครับ อันนี้คือเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราแช่เสร็จแล้วบ่มเสร็จแล้วเหลือขั้นตอนการบ่มนะครับ ขั้นตอนการบ่มก็คือ ห่อด้วยผ้าขาวหรือผ้าอะไรก็ได้นะครับ บีบให้เขาสะเด็ดน้ำนิดนึงนะครับไม่ต้องให้มันเปียกจนเกินไปนะ เพราะว่าเขาแช่มาทั้งคืนแล้วนะครับ เม็ดเขามีความชื้นอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้น เราเอาความชื้นจากน้ำที่ตรงนี้ออกไปอีกนะครับ โอเค แค่นี้เองนะครับ เราก็ห่อไว้แบบนี้ แล้วนำเก็บไปไว้ ในที่มืดนะครับ เก็บไปไว้ในที่มืดนะครับ ที่ไม่โดนแสงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า มันจะ งอกโผล่มานิดๆหรือไม่ หรือไม่งอกนะครับเท่าที่ผมเพาะมานะครับ ไม่โผล่มาผมเพาะพอหว่านลงไปมันก็งอกขึ้นมาอยู่ดีนะครับ มันอยู่ที่ระยะเวลาใน การบ่ม ที่เหมาะสมของเม็ดแต่ละช่วงเวลาของเขานะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เม็ดแต่ละพันธุ์ด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามดูอีกทีนึงนะครับ หลังจากที่บ่มเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย
ครับเรามาดูกันนะครับว่า หลังจากที่แช่เม็ดเสร็จแล้วนะครับ1คืนบ่มไว้อีกประมาณสัก 6-7 ชั่วโมงนะครับ แล้วจะได้เม็ดประมาณไหนนะครับ งอกดีหรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว้าว เนี่ยครับ ให้ ถ้าแรกๆนะครับ ที่กำหนดระยะเวลายังไม่ถูกก็จะ บ่มไว้อีกประมาณห่อผ้า หรือว่าบ่มไว้อีกประมาณกี่ชั่วโมงนะ ให้ลองเปิดดูบ่อยๆแล้ว ให้มันงอกออกมาประมาณนี้พอนะครับ หรือ ไม่งอกก็ได้นะครับ หรือโผล่มาแค่ เนี้ย กำลังดีครับ เห็นไหมครับ ออกมาแค่นี้กำลังดี ถ้ามันยาวกว่านี้นะครับ ที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปแรกๆนะครับว่า ศักยภาพในการแทงลง ดินของรากของเขาที่ออกมา มันจะน้อยแล้วรากจะลอยแล้วทีนี้ก็จะเลื้อยตามด้านบนมันแทงลงไม่ได้ เพราะว่ามันออกมายาวเกินแล้วนะครับ เพราะว่าในเรื่องของการ เพาะของผมจะไม่ใช้ดินกลบหน้า ผมเป็นการหว่านแล้วก็ทับถาดแทนนะครับ แต่ถ้าใคร ยาวแล้วนะครับ ทางแก้ก็คือต้องกลบดินบน หลังจากโรยเม็ดเสร็จทีหนึ่งนะครับ แต่ก็จะมีปัญหาอย่างที่ผมบอกแหละว่า ความสะอาดของต้นอ่อนก็จะ สะอาดน้อยกว่าวิธีที่ผมจะแนะนำนะครับ ลองเข้าไปดู คลิปแรกๆที่ผม โพสต์ไว้นะครับ ที่ผมลงไว้นะครับ วิธีการเพาะทานตะวันนะครับ ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ เมล็ด นะครับ ของปี65แบบ ถ้าดูแค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเราเพาะเสร็จแล้วเรามาดูกันนะครับว่า ตั้งแต่ผมทับถาดวันแรกวันที่1วันที่2มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้ว อัตราการงอกแบบนี้นะครับ อาจจะยังเห็นไม่ชัด แต่เท่าที่ดูจากสายตาผมมันไม่ต่ำกว่า 90% นะครับ ถ้าทับเพาะเสร็จผมว่าเกือบ 100% เลยแหละ ถ้าจากประสบการณ์นะครับ สวยครับสวยสวยนะครับ ใครที่ สนใจเม็ดทานตะวันนะครับ ของไร่จำหลัดนะครับพื้นที่ผมมีอยู่ พอมีแบ่งปันได้นะครับ สามารถทักมาได้นะครับ ทักมาได้นะครับ เนาะเดี๋ยวผมจะลองเอาไปเพาะก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับ นะครับหลังจากรดน้ำเสร็จนะครับทับก็จะทับถาดซ้อนถาดกันไว้นะครับผมก็จะมีเทคนิคนิดนึงก็คือใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดครับ ทับเม็ดไว้แล้วเราค่อยเอาอีกถาดหนึ่งมาทับนะครับ เวลาที่เพราะว่าเนื่องจากถาดผมมันมีรูใช่ไหมครับถ้าเมล็ดทานตะวันเขางอกแล้วนะครับเขาอาจจะทิ่มเข้ามาตรงนี้เวลาเราดึงถาดออก เสียหายนะครับแต่ก็ไม่เยอะนะครับไม่เยอะนะครับใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับอันนี้ผมจะทับไว้แล้วก็เก็บไว้หาอะไรหนักๆมาทับข้างบนนะครับหาอะไรหนักๆมาทับข้างบน เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ ผ่านไป1คืนเดี๋ยวเรามาเปิดดูว่า เมล็ดที่เราเพาะไว้นะครับ อัตราการงอกจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันพรุ่งนี้กันเลยแล้วกัน ผ่านไป1คืนนะครับเดี๋ยวเรามาดูอัตราการงอกกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลย ขอยกที่ทับออกไปก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ดูซิ อันนี้คือ เราใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับทับไว้เปิดขึ้นมา ข้อดีของฟิวเจอร์บอร์ดก็นี่แหละครับมันจะทำให้ติดขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับไม่เยอะบานไป ว้าว นะครับ ถือว่าโอเคมากเลยผมว่า เกือบ 100% เลยนะเนี่ยงอกหมดเลย นะครับ ไอ้ที่เห็นเป็นขุยๆแบบนี้ถ้าเป็นมือใหม่บางทีเห็นทักมาถามผมหลายครั้งนะครับว่ามันใช่เชื้อราไหมไม่ใช่นะครับก็จะเป็นเนี่ยครับที่มันเป็น ขนๆตรงนี้นะครับ ไม่ใช่เชื้อรานะครับเป็นรากของเขาที่กำลังพัฒนานะครับ เนาะ โอเค นะครับ ถือว่าผ่านนะครับการเทสอัตราการงอกของปี เมล็ดพันธุ์ของปี65นะครับ ผมให้ 100% เลยอะ เท่าที่ดูด้วยสายตา ยกเว้นไอ้ตัวที่มันแตกนะครับ ถือว่า งอกทุกเม็ด ทุกเมล็ดเลยนะครับ เราก็จะเปิดแล้วก็รดน้ำแล้วก็ทับไว้อีก1คืนเพื่อบังคับให้รากตรงนี้นะครับ เขาทิ่มลงดินอีกนะครับทิ่มลงไปให้ดีกว่านี้นะครับยังมีบางอันยังทิ่มยังไม่ดีพอเขาเพิ่งจะงอกอะไรประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาดูวันที่2กันอีกทีหนึ่งว่า จะออกมา เป็นยังไงบ้าง โอเคครับ เรามาดูเช้าวันที่2นะครับหลังจากที่เราทับถาดไว้แล้ว2คืนนะครับ ดูซิจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เหมือนเดิมนะครับวันนี้หลังจากผมทับถาดครบ2คืนแล้วผมก็จะเอาไปคุมแสงแล้วนะครับเพื่อให้ต้นเขายาวนะครับ ดูซิ อัตราการงอกก็เทียบกับโอ้เห็นแล้วแพรมๆแล้ว
ว้าวนะครับ โอเคนะครับ ขึ้นได้โอเคแต่ว่าผม ทับ โรยเม็ดค่อนข้าง บางจุดห่างอยู่นะครับ แต่ถือว่าโอเคครับ นะครับก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ถือว่าอัตราการงอกผ่านนะครับเดี๋ยวไปคุมแสงต่อกันเลย ได้ถึง 99% เลยนะครับอัตราการงอก สวยครับสวยครับ เม็ดปี65เรามาดูกันนะครับหลังจากที่ผมคุมแสงไว้นะครับ ครบ3คืนละ3วันแล้วนะครับ จะปล่อยให้รับแสงดู สิ ว่าสภาพเป็นยังไง ว้าวว้าวสีเหลืองทองเลย แป๊บนึงนะครับ เนี่ย ต้นก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้พร้อมออกรับแสงแล้วนะครับ ต้นเขาจะยาวนะครับแล้วก็ขาวใบสีเหลืองสวยนะครับ ด้านล่าง อาจจะมืดหน่อยนะครับ เนี่ยพอรับแสงหน่อยสีเขาก็จะออกเป็นสีเขียวนะครับ ไม่แก่มากสีเขียวอ่อน น่ารับประทาน โอเค เมล็ดปี65ถือว่าผ่านนะครับ ก็จะล้มหน่อยเพราะว่าผมหว่าน ไม่ถี่นะครับ สวยเกือบชนคานแล้วนะครับ หลังจากที่ปล่อยให้รับแสงไปเพียงแค่1วันหรือประมาณสัก12ชั่วโมงนะครับก็คือให้รับแสงแต่เช้านะครับแสงของผมก็อยู่ในที่ร่มนะครับ ก็จะได้เขียวประมาณนี้นะครับก็ยังมีเหลืองๆบ้างแซมบ้างนะครับแต่ถือว่าโอเคมากเลยเขียวน่าทานนะครับคือไม่สีเขียวแก่ ตอนนี้ออกสีเขียวอ่อนๆมีเหลืองแซมบ้างแต่พรุ่งนี้ก็จะสีเข้มมากกว่านี้นะครับ รับแสงอีก1วันตอนเย็นตัดเลยแล้วกันขึ้นเขียง นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นการ เทสนะครับ การอัตราการงอกของ เมล็ดทานตะวันนะครับ ของปี 2565 นะครับถือว่า โอเคผ่านนะครับผ่านนะครับถือว่าในเกณฑ์ เหนือ อยู่ในมาตรฐานแล้วกันนะครับมาตรฐานนะครับ สวยเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ ช่องโหน่งผมสอนนะครับ ก็จะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน เน้นย้ำนะครับ ตอน ใครที่สนใจเมล็ดทานตะวันนะครับ ลองทักผมมานะครับ เผื่อยังมีเหลือก็จะช่วยแบ่งปันกันนะครับ โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ